ถูกรางวัลซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยเนาะเออขอให้มีแต่ความร่ำความรวยรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะโยมนะและที่สำคัญเลยเนี่ยขอให้สุขภาพร่างกายของญาติโยมเนี่ยแข็ง แรงแข็งแรงนะโยมนะเออแข็งแข็งกันนะโยมนะเออแข็งแรงแข็งแรงกันเลยนั้นมาโยมมา อิ่มท้องแล้วนี่มาเอาผ้าไตรไปก่อนแล้วเดี๋ยวผ้าไตรมันจะหมด เออผ้าไตรจีวรสามเก้าเนาะอาตมาภาพก็บอกไปแล้วว่า เเราทำจิตใจให้สะอาดให้สว่างให้สงบเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเออเพื่อรองรับบุญเพื่อรองรับกุศลที่เราได้มาทำบุญกันที่วัดพระประธานพรกันในครั้งนี้นะโยมนะรับรองว่าโยมเอ้ย เดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยไปที่ไหนก็จะได้มีแต่คนรักคนหลงเรานะโยมนะเอาสามเก้าเก้านะแม่นะสามเก้าเก้าแล้วก็ต้นผ้าป่าหางกฐินเนี่ยโยมถ้าหนึ่งร้อยบาทถุงเงินถุงทองเนี่ยใกล้จะหมดแล้วโยมครับเออถุงเงินถุงทอง ใกล้จะหมดแล้วนะมาทำบุญติดต้นผ้าป่าหางกฐินเพื่อเอาไปเป็นของขวัญของฝากเออเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องคนที่เรารัก
ก็ฝากทุกท่านนะครับว่า
นะโยมนะ
ท่านที่นำซองนะครับเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ
มีเวลามีโอกาสแล้วก็อย่าลังเลนะแม่นะอย่าลังเล
ท่านที่นำพุ่มนะครับมาร่วมบุญ
อย่าสงสัยอย่ากังวลใจเพราะว่าความลังเลเพราะว่าความสงสัยเนี่ย
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว เราไปแห่พร้อมกันก่อนนะครับ สักสามรอบเนาะรอบอุโบสถนะครับแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาถวายด้านบน
มันจะนำมาซึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำบุญเอาโยมบัตรมาเลย
พร้อมกัน นะครับ ก็ขออนุญาตญาติทุกท่านนะครับ ผมต้องออกรายชื่อเนี่ยถ้าไม่มีรายชื่อ
โยมเนี่ย ฝาก